คุณย่าเอี๋ยนอวี้อิง วัย 83 ปี ชนเผ่า Kavalan ทอผ้าใยกล้วยด้วยความตั้งใจ เป็นงานหัตถกรรมของชนเผ่าที่งดงาม เป็นหนึ่งไม่มีสอง กระทรวงวัฒนธรรมของไต้หวันมอบรางวัลให้ในฐานะศิลปินแห่งชาติคุณย่าบอกว่า
自细汉毋捌过领过奖，
ดีใจมากเป็นครั้งแรกในชีวิต
我今仔日来领这个奖，
จะทำงานต่อไป
啊，继续落去做，虽然讲
แม้จะเหนื่อยมาก
做这忝。
คุณย่าแต่งกายชุดชนเผ่าขึ้นรับรางวัลด้วยความเบิกบาน คุณย่าเอียนวัย 83 ปี หัดทอผ้าใยกล้วยเมื่ออายุ 62 ปี ทำเองทุกอย่าง ตั้งแต่การเก็บกาบกล้วย แปรรูปเป็นเส้นใย ย้อมทอ ทำงานด้วยความละเอียด และยังไปสอนที่โรงเรียน ถ่ายทอดเทคนิคให้แก่เยาวชนรุ่นต่อไป คุณย่าบอกว่า การทอเส้นใยกล้วยเป็นศิลปะชาวคีบาลันเท่านั้น
Kavalan 人才有做这金石丝啊，目族拢无就对啦，啊，继续爱传落去，才袂断去按呢。
ชนเผ่าอื่นไม่มี แม้จะต้องนั่งบนพื้นเหยียดขาออกไป เมื่อยเอว เมื่อยหลัง แต่ก็อดทน เพื่อการสืบสานศิลปะไม่ให้ขาดสาย แสงชัย กิตติภูมิวงศ์ RTI ไต้หวัน